ที่สำคัญคือ ไม่ควรจะมีความกลัวอยู่ในใจ
อืมใช่
ถ้ามีความกลัวอยู่ในใจจะมองไม่เห็นโอกาส
ใช่แล้ว
จะจะมองเห็นแต่อุปสรรค
อืมอืม
จะมองเห็นแต่สิ่งที่ จะกั้นความก้าวหน้าของเรา
อืม
นะคะแต่ถ้าเราไม่กลัว ถ้าเราเปิดตาเราก็ไม่กลัวเรายอมรับสิ่งที่จักรวาลจะเอามาให้
อืม
นะคะ เราจะเริ่มเห็นทางออกได้เราจะเริ่มเห็นว่าเออเราทำอย่างนี้ได้
อืม อืม
เราอาจจะทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเรากลัวถ้าเราเต็มไปด้วยความกลัว
อืม
คือพอเห็นโอกาสเราจะ เห็นแต่อุปสรรคเราจะไม่เห็นโอกาส
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
อืมเพราะฉะนั้นหลายคนกลัวอยู่พี่ว่าที่อเมริกาเขาไม่เคยดูด้วยซ้ำจริงๆแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ ใช่นั่นแหละไม่เคยมาดู
ผมจะบอกเคล็ดลับอีกอันหนึ่งให้เขาจำไว้คำนี้นะจำไว้ตลอดชีวิต
เออ
อย่าไปกลัวว่าคนอื่นคิดอะไรถึงคุณ เอ้ยอย่าไปกลัวว่าคนอื่นคิดจะจะคิดว่าคุณว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้คิดถึงคุณหรอก
เขาไม่สนใจ
เขาคิดวันๆเขาคิดถึงแต่ตัวเองอะเข้าใจป่ะ
ใช่เขาเป็นห่วงตัวเขาเองเขาไม่สนใจว่าคุณทำอะไรอยู่
ใช่ ใช่ คุณรู้ไหมผมรวยช้าไปสามปีอะเพราะกูงงแต่ไปห่วงอะ มัวแต่ไปห่วงคุณรู้ไหมพอมาเซลตายพอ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 เอ่ออาจารย์ผมเสีย ตอนนั้นแหละผมมาเต็มตัวเลย
ยอม
คุณรู้ไหม สามปีผมรวยช้าไปสามปี คุณอะวันนี้เริ่มรวยได้เลย ทุกคนเริ่มรวยได้เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัดสินใจว่าต่อไปนี้กูไม่แคร์ว่าพวกมันจะพูดอะไรกูไม่แคร์กูต้องรวยจำไว้ คุณต้องตัดสินใจฉันจะต้องรวยฉันจะต้องสำเร็จฉันจะต้องมีความสุขฉันจะต้องดูแลทุกคนได้ดูแลลูกๆดูแล พ่อแม่ ได้ อย่างสบาย ต้องตัดสินใจว่าคุณจะไม่แคร์ว่าใครจะพูดอะไร จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดถึงคุณมากเท่าไหร่แล้ววันๆเขาก็คิดห่วงแต่เรื่องของเขาเองแหละจริงๆแล้ว
แล้วถ้าเกิดเขาพูดอะไรออกมาแล้วก็แบบแบบด่าหรือว่าพูดอะไรที่ทำให้เราเจ็บใจ
อืม อืม
อันนั้นไม่ได้สะท้อนถึงตัวเรานะมันสะท้อนถึงตัวเขามากกว่า
ใช่ใช่
มันเป็นมันเป็นการสะท้อนถึงความคิดลบ ของตัวเขาเอง
อืม ใช่
เป็นการสะท้อนถึงความ insecurity
อืมความไม่อะไรอ่ะความไม่ไม่ไม่มั่นใจของเขาเอง
ไม่มั่นใจ ของของตัวเขาเองไม่เกี่ยวเรา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจคนอื่นจะว่ายังไง
อืม